ไปไปไปดิ
ดูดบุหรี่ตี 5เลย
เอาหายไปไหนวะ เดี๋ยวแบ่งในส่วนของตำรวจเราพาขึ้นไปดู
นี่ค่ะ
ตำรวจทหารนะขึ้นไปตรวจขึ้นไปดู เอาพมว่าไงทางพมเนี่ย
ก็ตอนทำบัตรอะตอนที่ว่าที่นู่นอะกรมแรงงานอะกว่า18หนูก็ไปแจ้งทางนู้นแล้วว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า18อยู่3คน
ไม่คุยกับเด็ก เข้ามาสิ แล้วบอกไหมระบุไว้ว่าทำมาทำทอง
บอกค่ะ
นะ
บอกค่ะแต่ในเนี้ย
ในใบที่กรอกนะขอดูใบที่กรอก
อยู่ที่นู่นหมดเลยค่ะ
ที่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหลักฐานไปชี้แจงกันได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาหลักฐาน
อยู่ที่อยุธยา อะไรอะกรม ว่ามีปัญหาแล้วเด็กมันหนีบอกเฮ้ยตายละไอเด็กเราเนี่ยมันมาหางานทำอย่างเงี้ยนะ เขาบอกทำไม่ได้ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเพราะว่า
อันนั้น
มันไม่มี
เป็นเส้นยาวไปเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แค่นั้นเองพวกเขาทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็
เด็กเนี่ยนะ3 คน
ใช่ค่ะหนูก็แจ้ง
เอาแล้วทำไมมันมีจุด
ยังไงดีเวลาทำงานตั้งแต่ละจุดอะแบบแฟนหนูนั่งป้ายมีเป่าอันนั้นคือกล้า ทำเป็นลวดห่วง ทำเป็นลวดห่วงแล้วก็นั่งป้าย
แล้วตอนนี้แฟนอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนู้นนะ
ตรงไหน
ก็ออก
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เออ
เรียกเลยบางคนมีคนหนึ่งพวกลงจากรถมาพามา
การประสานทองอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงใช้ทางเคมีเนี่ยไอสารเคมี
อ๋อ แอร์นี่เราจะเปิดเป็นระยะระยะแล้วทำงานนี่เราจะเปิดหน้าต่าง